สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางงวดวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางเด้อพี่น้องนะครับมีตัวเลขหลายหมองหลายบอนหลายสำนักเอามาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับมักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักพี่น้องส่วนสำนักอื่นๆนะครับผมเฮากับเบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเพื่อตรงใจโดนใจนะพี่น้องเนาะนะครับท่านใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้ฟรีเด้อพี่น้องนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับส่วนฮานอยก็จะมีทุกมื้อนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับฟรีนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเป็นแนวทางความฝันนะครับของคุณยายน้อย เอฟ ซี และท่านอาจจะยังจำกันได้ดีนะครับผมสำหรับคุณยายน้อยฝันแม่นนะครับผมกับมีเขามีหลุดคือกันนะครับแต่ความฝันของคุณแม่เพิ่นค่อนข้างที่จะแม่นนะครับผมย่ามเขาก็เขาเต็มๆพี่น้องอ่าย่ามหลุดก็หลุดคือกันนะพี่น้องเนาะนะครับขันมากกันชอบตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวด้านล่างที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยนะครับตัวเลขแนวทางที่คุณยายน้อยฝันและก็แปลให้กับทางทีมงานนะครับผมขึ้นหน้าจอมาเลยนี่ครับพี่น้องคุณยายน้อยฝันแล้วก็แปลให้กับทางทีมงานพร้อมเลยนะครับพี่น้องนะครับส่วนรายละเอียดความฝันดอลลาร์อาจจะบ่มีนะพี่น้องเนาะนะครับก็ได้เพียงตัวเลขเท่านั้นมาบอกมาเล่ามาเว้าต่อให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานทุกท่านที่ไปถ่ายทำนะครับไปฟังว่าคุณยายน้อยฝันว่าจังใดนะครับจังแปลได้ตัวเลขชุดนี้ออกมาเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวดอลลาร์รอให้เบิ่งไปนำกันเลยก็แล้วกันนะครับคุณยายน้อยนะครับยายน้อยนะงวดวันที่สองเดือนห้าหกแปดนะครับตัวเลขแนวทางที่คุณยายน้อยฝันนะครับแปลออกมาค่ะชุดนี้พี่น้องหกสามสี่นะครับนะครับมักสามสี่นะครับคุณยายน้อยบอกว่ามักก็คือสามสี่นะครับก็เลยเน้นให้ที่สามสี่ด้วยพี่น้องนะครับตัวเน้น นะครับ เพิ่มเติมคือสามห้านะครับ หกสามนะครับ แล้วก็หกสี่พี่น้อง มีแถมมาให้พร้อมนะครับ แนวทางของลูกสะใภ้นะครับ ลูกสะใภ้คุณยายน้อยพี่น้องอันนี้ ลูกสะใภ้นะครับ เพิ่นให้มาครับ ลูกสะใภ้ยายน้อยนะครับ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวพี่น้อง สามศูนย์นะครับผม มักชอบจังไดพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันพี่น้องสามสี่นี่ก็บ่เห็นโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบพระคุณนะครับทางทีมงานที่กรุณานำส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับขอบพระคุณคุณยายน้อยนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะพี่น้องเนาะนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปติดตามรับชมในทางทีมงานนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมว่าคุณยายน้อยฝันจังไหนเพิ่นก็แปลตามความฝันเนาะพี่น้องนะครับแคปหน้าจอตามนี้เลยขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้สุขคนถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องแล้วก็อย่าลืมพี่น้องรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของคุณยายน้อยงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับผมพิจารณาเป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ